มาดูร้านค้าโซนเกษตรกันต่อนะจ๊ะ มะม่วงเบา แซ่บๆนะ บาร์บีคิวลาบหมูทอดมะม่วงกวนแหนมคอหมู เสื้อผ้าสวยๆนี่เหมาะกับอยุธยาเป็นอย่างยิ่ง ร้านนี้เขาเคยขายในเซ็นทรัลด้วยนะ ขนมจ้า น้ำสมุนไพรต่างๆนี่แบบนี้นี่น่ารักมากเลยดูสิ เห็นไหม ร้านนี้ข้าวหลามนะ ข้าวหลามลุงเผือกนะ ขอบอกว่าร้านนี้ไฮไลท์ของที่สวนเกษตรเลย ส่วนร้านนี้เป็นขนมและเขาทำกันอยู่หลังร้าน มาเป็นไอศกรีมชาไทยอยู่อย่างนี้ ท็อปปิ้งมีด้วย ที่ขาดไม่ได้ของโซนนี้ก็คือเห็ดตับเต่า ใช่ มีลูกชิ้นเห็ดตับเต่าด้วยนะของบางปะอินส่วนโซนนี้ มะละกอน่ากินมาก ปลาตะเพียนต้มเค็มเขาอยู่ในโซนเกษตรนะมาลองกินดูได้ ผักสลัดสดๆเห็นไหมพร้อมทานก็มีนี่พร้อมทานสลัดโล ประเทศราชินีเรียกมาบ้านนี้ เห็ดนะบ้านเห็ด ถ้าใครอยากซื้อเห็ดก้อนก็มาติดต่อเขาดูนะ ผักต่างๆนะ น้ำผึ้ง มะนาว สวัสดีครับ ลูกชก เป็นคล้ายๆต้นตาลแหละนะแล้วเขาออกลูกมาแบบนี้ ลูกขอโทษผมทำร่วง แล้วก็เอามาขายหากินยากนะ ส่วนอันนี้ สอยไปแล้วเมื่อวันแรก อันนี้อร่อยมาก เป็นไส้เผือกนะ เสนา ไอติมแบบนี้โบราณแบบนี้5 บาท สวัสดีครับ มีผักด้วย ว่าดินี่ละมุดละมุดเห็นไหม ของบ้านลิเกเขามีละมุดพร้อมทานเลยเห็นเปล่าแบบนี้โอ้มีพร้อมทานเลย นี่ของอำเภอมหาราชเขานะ คนขายก็ยิ้มหน่อยนะครับ
ดีแล้วว่าอร่อยมาก
ร้านนี้เขาจะไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะคุณจะกินของแปลกๆทุกปี ที่ร้านอื่นเขาจะไม่มีร้านนี้เขาจะแปรรูปอะไรต่อมีอะไรได้แปลกๆเลยและที่สำคัญเขาก็มีพวกละมุดพวกต้นไม้มาขายด้วย กระเป๋าหนังเมธา
ฟักทอง
ขนมเปี๊ยะนะของราชโด แถวนี้ก็มีน้ำอ้อยเหมือนกัน เขาคั้นสดๆแบบนี้ มีอะโวคาโดปั่นน้ำอ้อยสดน้ำอ้อยปั่นแวะมากินกันได้เยอะมาอีกนิดนึงก็จะเป็น
ท้ายด้วยโซนของคูโบต้านำรถต่างๆมานำเสนอขายนะต่อด้วยโซนที่ให้อาหารสัตว์ต่างๆเลยนะ ละออฟาร์ม